แบคทีเรียคือจุลชีพที่มีขนาดประมาณ 0.3-5 ไมโครเมตร มีลักษณะเซลล์แบบโปรคาริโอต มีผนังเซลล์ ซึ่งประกอบด้วยสารเพปทิโดไกลแคนเป็นองค์ประกอบหลัก สามารถจำแนกแบคทีเรียออกเป็น 2 กลุ่ม ตามการมีลักษณะโครงสร้างของผนังเซลล์ และการย้อมติดสีแกรมที่แตกต่างกัน คือแบคทีเรียแกรมบวก และแบคทีเรียแกรมลบ โดยผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมบวก ประกอบด้วยชั้นนอกสุดคือ ชั้นเพปทิโดไกลแคนที่มีความหนา ทำให้เมื่อทำการย้อมสีแกรม จึงย้อมติดสีแรก คือสีม่วงของสีคริสตัลไวโอเลต ในขณะที่ผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมลบ จะมีความซับซ้อนมากกว่าแบคทีเรียแกรมบวก คือมีเยื่อหุ้มชั้นนอก เรียกว่า outer membrane ซึ่งไม่พบชั้นนี้ในแบคทีเรียแกรมบวก ทำหน้าที่ช่วยป้องกันเซลล์แบคทีเรียจากการถูกกระบวนการฟาโกไซโทซิส มีส่วนประกอบที่สำคัญคือไลโพโพลีแซคคารายด์หรือ LPS มีคุณสมบัติเป็นสารพิษ เรียกว่าเอนโดท็อกซิน ส่วนชั้นเพปทิโดไกลแคนของแบคทีเรียแกรมลบจะบาง เมื่อทำการย้อมสีแกรม แบคทีเรียแกรมลบจะย้อมติดสีแดงของสีซาฟรานีน ซึ่งเป็นสีที่ 2 ของการย้อมสีแกรม ภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย ภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย จะมีกลไกการตอบสนอง แบ่งออกเป็น 2 กลไก ตามประเภทของแบคทีเรีย คือภูมิคุ้มกันต่อแบคทีเรียที่มีการเพิ่มจำนวนภายนอกเซลล์ หรือ extracellular bacteria และภูมิคุ้มกันต่อแบคทีเรียที่มีการเพิ่มจำนวนภายในเซลล์ หรือ intracellular bacteria ภูมิคุ้มกันต่อแบคทีเรียที่มีการเพิ่มจำนวนภายนอกเซลล์ หรือ extracellular bacteria เป็นแบคทีเรียที่สามารถเพิ่มจำนวนภายนอกเซลล์เจ้าบ้าน และก่อให้เกิดการติดเชื้อได้ทั่วร่างกาย เช่นเลือด เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ช่องทางเดินหายใจ และช่องทางเดินอาหารเป็นต้น โดยมีกลไกการก่อโรคได้ 2 กลไกหลักคือ 1. การกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการตอบสนองแบบอักเสบ เป็นผลให้เกิดการทำลายเนื้อเยื่อณตำแหน่งที่มีการติดเชื้อ และ 2. การสร้างสารพิษ หรือ bacterial toxin ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยความรุนแรงในการก่อโรคของแบคทีเรีย Extracellular bacteria จะกระตุ้นให้ร่างกายสามารถเกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกัน ได้ทั้งภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด และภูมิคุ้มกันแบบปรับได้ การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิดต่อ Extracellular bacteria จะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่แบคทีเรียสามารถผ่านสิ่งกีดขวางทางกายภาพเข้ามาในร่างกายได้ และจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการทำงานของภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด โดยกลไกหลักของการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด ได้แก่กระบวนการฟาโกไซโทซิสและการตอบสนองแบบอักเสบ และระบบคอมพลีเมนต์ กระบวนการฟาโกไซโทซิสและการตอบสนองแบบอักเสบหรือ inflammation จะมีเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่หลักได้แก่ฟาโกไซต์ต่างๆ อาทิ นิวโตรฟิล แมคโครฟาจ และเซลล์เดนดริติก หลังจากที่จุลชีพสามารถบุกรุกผ่านเข้ามาในเนื้อเยื่อได้ ฟาโกไซต์จะมีการเคลื่อนตัวไปยังบริเวณที่มีจุลชีพบุกรุกเข้ามา เกิดกระบวนการจดจำกันระหว่างเซลล์ภูมิคุ้มกันและจุลชีพ โดยฟาโกไซต์จะใช้ Pattern Recognition Receptor หรือ PRR จับกับ Pathogen Associated Molecular Patterns หรือ PAM ของจุลชีพ กระตุ้นให้เกิดกระบวนการฟาโกไซโทซิสและการส่งสัญญาณของ PRR หรือ PRR Signaling เพื่อกระตุ้นกระบวนการอักเสบต่อไป จากบทเรียนที่ 2 ผู้เรียนจะได้ทราบแล้วว่า Pattern Recognition Receptor หรือ PRR บนผิวเซลล์ฟาโกไซต์นั้นมีหลายโมเลกุล ซึ่งมีความสามารถในการจดจำกับโมเลกุลของจุลชีพ คือ PAM ได้แตกต่างกัน PRR ได้แก่ Toll-like Receptor Isoform ต่างๆ อาทิ TLR2 ซึ่งมีความสามารถในการจดจำกับส่วนเปปทิโดไกลแคน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์แบคทีเรียได้ TLR4 จะสามารถจดจำกับส่วนไลโพโพลีแซคคารายด์ซึ่งเป็นองค์ประกอบในผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมลบ และ mannose receptor จะสามารถจดจำน้ำตาลแมนโนสซึ่งเป็นองค์ประกอบบนผิวเซลล์ของแบคทีเรียได้ กระบวนการฟาโกไซโทซิสจะเริ่มต้นกระบวนการจับกินจุลชีพ โดยการยื่นส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์มาโอบล้อมจุลชีพ เกิดเป็นโครงสร้างเรียกว่าสูโดโพเดียม จุลชีพจะถูกจับกินเข้ามาอยู่ภายในถุงเวสิเคิลเรียกว่าฟาโกโซม และถูกหลอมรวมกับถุงไลโซโซม ที่ภายในบรรจุเอนไซม์สำหรับการย่อยต่างๆ เกิดเป็นถุงเชื่อมกัน เรียกว่าฟาโกไลโซโซม และเกิดกระบวนการย่อยและทำลายจุลชีพภายในถุงนี้ เมื่อจุลชีพถูกย่อยและทำลายแล้ว เศษเซลล์จุลชีพจะถูกขนส่งออกนอกเซลล์ นอกจากนี้ ฟาโกไซต์ยังมีการแสดงออกของโปรตีน receptor ที่สำคัญบนผิวเซลล์ ได้แก่ Fc receptor และ Complement receptor ซึ่งสามารถจดจำแบคทีเรียที่ถูกเคลือบผิวเซลล์ด้วยแอนติบอดีหรือโปรตีนคอมพลีเมนต์ได้ เป็นผลให้ฟาโกไซต์เกิดกระบวนการ opsonization ส่งเสริมการทำงานของฟาโกไซต์ให้สามารถกลืนกินและโอบล้อมจุลชีพได้ง่ายขึ้น การส่งสัญญาณของ PRR หรือ PRR Signaling จะเกิดขึ้นหลังจากที่ PRR ของฟาโกไซต์เกิดการรับรู้ PAMs ของจุลชีพ แล้วมีการส่งสัญญาณเข้ามาภายในเซลล์ เป็นผลให้เซลล์สามารถสร้างและหลั่งไซโทไคน์และคีโมไคน์ต่างๆออกมา เหนี่ยวนำให้เซลล์เม็ดเลือดขาว และโปรตีนในน้ำเลือดต่างๆ เคลื่อนตัวออกจากหลอดเลือด มายังตำแหน่งที่มีการติดเชื้อ หรือเนื้อเยื่อที่มีการบาดเจ็บ เพื่อกำจัดและทำลายแบคทีเรียให้หมดไป เรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการตอบสนองแบบอักเสบ หรือ inflammation response Extracellular Bacteria สามารถกระตุ้นการทำงานของระบบคอมพลีเมนต์ได้หลายวิถี ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของแบคทีเรียที่สามารถกระตุ้นการทำงานของระบบคอมพลีเมนต์วิถีนั้นๆได้ เช่นชั้นเพปทิโดไกลแคนในผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมบวก และชั้นไลโพโพลีแซคคาไรด์หรือ LPS ในผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมลบ จะสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบคอมพลีเมนต์ผ่าน Alternative Pathway ในขณะที่แบคทีเรียที่มีการแสดงออกของน้ำตาลแมนโนสบนผิวเซลล์ จะกระตุ้นการทำงานของระบบคอมพลีเมนต์ผ่าน lectin pathway เป็นต้น การทำงานของระบบคอมพลีเมนต์จะสามารถกำจัดและทำลายแบคทีเรีย ผ่านกระบวนการ Opsonization เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมกระบวนการฟาโกไซโทซิสของฟาโกไซต์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และการสร้างโครงสร้าง Membrane Attack Complex หรือ MAC บนผิวเซลล์ของจุลชีพ เป็นผลให้เกิดรูรั่วและเซลล์แตกได้ในที่สุด นอกจากนี้ชิ้นส่วนย่อยของโปรตีนคอมพลีเมนต์ต่างๆ ยังสามารถกระตุ้นให้เกิดกระบวนการตอบสนองแบบอักเสบได้อีกด้วย ภูมิคุ้มกันแบบปรับได้ต่อ Extracellular Bacteria กลไกหลักของการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันแบบปรับได้ต่อ Extracellular Bacteria คือ การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันแบบสารน้ำ หรือ Humoral Immune Response หรือ HIR โดยการสร้างและหลั่งแอนติบอดีที่มีความจำเพาะต่อ Extracellular Bacteria หรือสารพิษที่แบคทีเรียสร้างขึ้นจากเซลล์พลาสมาออกมากำจัดทำลายแบคทีเรีย หรือลบล้างฤทธิ์ของสารพิษที่แบคทีเรียสร้างขึ้น ซึ่งกลไกการตอบสนองของ HIR จะขึ้นอยู่กับชนิดของแอนติเจนที่มากระตุ้น หากเป็นแอนติเจนที่ไม่ใช่โปรตีน ได้แก่โพลีแซคคาไรด์หรือลิปิด จะกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของแอนติบอดีชนิดไม่พึ่งการทำงานของ Helper T cell หรือ T Independent Antibody Response ดังนั้น HIR จึงมีบทบาทมากในการกำจัดและทำลายเชื้อแบคทีเรียที่สามารถสร้างแคปซูลปกคลุมเซลล์ด้านนอกได้ และหากเป็นแอนติเจนชนิดโปรตีน จะกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของแอนติบอดีชนิดพึ่งการทำงานของ Helper T cell หรือ T Dependent Antibody Response ปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันที่ HIR ใช้ในการกำจัดแบคทีเรียเหล่านี้ได้แก่ ปฏิกิริยาลบล้างฤทธิ์หรือ Neutralization ปฏิกิริยา Opsonization ปฏิกิริยาการกระตุ้นการทำงานของระบบ Complement ผ่าน Classical Pathway ซึ่งผู้เรียนสามารถทบทวนกลไกการเกิดปฏิกิริยาเหล่านี้ได้จากบทเรียนก่อนหน้า สำหรับการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของแอนติบอดีชนิดพึ่ง helper T cell จะทำให้เกิดการหลั่งไซโทไคน์ต่างๆออกมา กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองแบบอักเสบเฉพาะที่ ตลอดจนช่วยให้กระบวนการฟาโกไซโทซิสของฟาโกไซต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น